ตอนนี้ลงมาตรงหาดพัทยาแล้วนะครับ น้ำน้ำโอเคนะเท่าที่ดูน้ำโอเค อืมหาดก็โอเคอ่ะ อืมมีพื้นที่หาดเยอะดีอ่ะแต่ทรายอ่า เออคนน้อยดีไม่เคยมากลางวันเลยแต่คนน้อยเออเงียบสงบดีเหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะว่ามัน เขามาเที่ยวกันไม่ได้ อืมก็น่ามาเที่ยวนะเนี่ยอืม